จอดอยู่ริมถนนดีๆเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่ามีแท่งปูนแท่งคอนกรีตตกลงมาใส่อีกแล้ว
หวาดเสียว
หวาดเสียวมากๆเราจะหาความปลอดภัยในชีวิตได้อย่างไรนะคะมีอาคารที่กำลังรื้อถอนค่ะแถวแถวสีลมนะคะปรากฏว่าตัวเครนเขาจะมีการยกอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยนะคะเวลาที่จะรื้อถอนตัวเครนเขาจะมีตัวคอนกรีตถ่วงน้ำหนักไอตัวคอนกรีตถ่วงน้ำหนักอ่ะมันหลุดออกมานะคะซึ่งสาเหตุเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรแต่พอเจ้าแท่งคอนกรีตนี้คุณผู้ชมดูในภาพนะ
ค่ะ
ร่วงลงมานี่คือโดนรถที่จอดอยู่ด้านในพื้นที่รื้อถอนนะคะดูสิ
เอ
โอ้โห
๊
แล้วดูแท่งคอนกรีตสิคุณ
ย แล้วเสียวมอเตอร์ไซค์มากเลยคุณผู้ชม
เอ้ยน้ำหนักกี่ตันเออมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์หวุดหวิดมากๆโอ้โห
อืม โอ้ถ้าชิดซ้ายเมื่อกี้นิดนึงนะ โอ้ย เสียวเสียวเสียว
เดชะบุญเพราะว่าอะไร
โอ้ย
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะ เคราะห์ดีมากๆเลยนะคะ เออมีแต่รถที่จอดอยู่ริมถนนเนี่ยที่เสียหายนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าเป็นรถคันนึงเนี่ยเป็นรถของคนงานที่เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ในอาคารรื้อถอนแห่งนี้และอีกสองคันเนี่ยเป็นรถของประชาชนทั่วไป
ค่ะ อา ค่ะ
ก็เสียหายเล็กน้อยนะคะเข้าไปดูในพื้นที่เนี่ยนะคะเป็นโครงการซึ่งอยู่ระหว่างการรื้อถอนอาคารค่ะใกล้เคียงกับซอยศาลาแดงนะคะมีแท่งคอนกรีตนะคะที่ใช้ในการถ่วงรถเครนขนาดประมาณหนึ่งคูณสามเมตรนะคะทับรถกระบะคันหนึ่งยุบลงไปค่ะยางขวาด้านหน้าหลังเนี่ยนะคะยางขวาด้านหลังเนี่ยแตกเลยทีเดียวกระจกหน้าฝั่งซ้ายแตกนะคะรถคันดังกล่าวเนี่ยเป็นของคนงานที่ทำการรื้อถอนภายในไซต์งานนั่นแหละแต่ว่าก็ยังมีอีกสองคันที่เสียหายอย่างที่บอกนะคะว่าเป็นรถที่จอดริมถนนของประชาชนทั่วไปก็จะมีการรับผิดชอบนะคะด้านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะก็ลงไปตรวจสอบบริเวณอาคารดังกล่าวนี้ในข่าวเขาบอกชื่อมาแล้วนะต้องขออนุญาตโค้ดชื่อนิดหนึ่งเนาะอาคารสีเฟื่องฟุ้งนะคะที่ถนนพระรามสี่เขตบางรักนะคะซึ่งอาคารนี้เนี่ยก็ได้รับการอนุญาตให้รื้อถอนแล้วจะสร้างก็ต้องขออนุญาตจะรื้อถอนก็ต้องขออนุญาตนะคะเขาบอกว่า
ถูกต้องค่ะ
เออขออนุญาตจากสำนักงานสำนักการโยธาเมื่อมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วซึ่งสาเหตุเนี่ยก็มีนายกวินายกสมาคมวิศวกรบอกว่าอาจจะมีห้าสาเหตุหลักๆแต่มุ่งไปที่สองสาเหตุหลักๆก็คือหนึ่ง
ค่ะ
ขั้นตอนการปฏิบัติงานเนี่ยเป็นไปตามแผนหรือเปล่า ทำตามสเต็ปที่กำหนดเอาไว้ไหมนะคะสองความบกพร่องของอุปกรณ์โดยเฉพาะระบบเบรกที่ควรป้องกันการหลุดร่วงกรณีไฟฟ้าช็อตคาดว่าจะใช้เวลาเนี่ยนะคะประมาณสิบห้าวันในการสรุปสาเหตุที่แท้จริงเพราะว่า ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะเขาก็คาดการณ์เจ้าหน้าที่ที่ควบคุมงานเนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่าตัวเครนเนี่ยอาจจะมีปัญหาไฟฟ้าลัดวงจร
เสียว
ขณะที่ยกชิ้นส่วนขึ้นนะจึงทำให้ตัวหัวเสาปูนขนาดใหญ่เนี่ยมันหล่นร่วงลงมา
ค่ะ เราเชื่อแหละ
อ๋อมันใช้ไฟด้วยเนาะ
คนที่เขาทำงานรับผิดชอบอะเขาก็ไม่อยากให้มีอะไรเกิดขึ้นหรอกเราเรารู้เราเข้าใจนะแต่เราก็ไม่อยากให้มันเกิดเลยอะเราอ่านข่าวแบบเนี้ยบ่อยมากเนาะ
อืมอืมใช่ใช่ใช่ ค่ะ อืม ใช
ไม่ว่าจะเป็นคนพลาดเอง
่ ทำถนนน่ะเออเออเออ
เครื่องมือพลาดหรือว่าอยู่ดีๆ มันก็หล่นลงมา
<laughs> อันนี้น่ากลัวมาก
เสียวอะคุณผู้ชม
เออ นะคะแล้วก็ ล่าสุดเนี่ยทางผู้ว่ากทมก็ยังให้ตรวจสอบอาคารอื่นๆทั้งรื้อถอนทั้งก่อสร้างนะคะที่มีความเสี่ยงนะคะตัวของอาคารนี้เนี่ยให้ให้หยุดรื้อถอนไปก่อนสามสิบวันประชาชนก็ร้องเรียนมาเหมือนกันนะ
ต้องตรวจสอบนะ
อ่าประชาชนร้องเรียนมาว่าทำงานกันแบบว่าไม่มีวันไม่มีเวลาหยุดเลยนะคะกลางคืนเนี่ยก็ยังทำการรื้อถอนอยู่ประชาชนร้องเรียนไปแล้วหลายครั้งนะคะเสียงดังรบกวนแล้วก็ยังมีฝุ่นควันเนี่ยแบบฟุ้งกระจายทั่วบริเวณด้วย
อ๋อมีการร้องเรียนก่อนหน้านี้แล้วด้วย
อ่า มันก็มีหลายเรื่องนะมีหลายเรื่องนะอืม
แสดงว่าต้องมีการตรวจสอบนะคะ คุณผู้ชมเป็นไหมเวลาขับรถเดินทางอยู่ในรถเนี่ยเรามักจะแหงนมองฟ้ากันแล้วเดี๋ยวนี้ตามบางเส้นนะคุณผู้ชมเชื่อไหม้
ค่ะ เป็น โอ
สมมติฝั่งนี้มีก่อสร้างอยู่แล้วฝั่งนี้โล่งนะผู้จะบอกให้น้องคนขับอ่ะออกซ้ายลูก
โอ้โอ้โอ้ มันหวาดเสียวอะ
อย่าไปอยู่ใต้ที่เขาก่อสร้างแต่บางทีทั้งเส้นอ่ะเป็นแผงอยู่บนหัวเราทั้งเส้นเลยใจมันไม่ดีอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่ รู้ รู้เลยว่าเส้นไหน
มันคิดอ่ะคุณผู้ชมมันคิดเองเพราะว่าเราอะไรเราเห็นคลิปเยอะเราไม่ได้ใส่ร้ายการก่อสร้างนะแต่เราเห็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเยอะเหลือเกินแล้วเราก็เสียวว่าเฮ้ยมันจะเป็นคันเราหรือเปล่านะหรือว่าวันนี้จะเกิดเหตุอะไรหรือเปล่า
เออ อืมอืม นั่นน่ะสิ จะแจ็คพอตหรือเปล่าอืม
อืมจริงๆมีมีน้องๆอินฟูที่เพิ่งโพสต์ลงเหมือนกันแต่ยังไม่ได้แจ้งความเลยก็จอดรถอยู่ดีนึกว่ามีคนตกใส่หลังคารถเหมือนกันกระจกแตก
เออ ปรากฏว่า
สรุปเป็นก้อนคอนกรีตก้อนเท่าก้อนหินอย่างเงี้ย เหมือนหลุดแตกแล้วหล่นลงมาใส่ตัวซันรูฟอะค่ะ
อา
ก็แตกเขาก็เลยแบบไม่รู้ว่าเอาเรื่องกับใครได้บ้าง
อาอา อ้าว
เนี่ยอยู่ดีเศษนู่นเศษนี่มันหล่นมาโดยที่แบบ
คืออะไร
เราจะไว้ใจอะไรได้คุณผู้ชม
เออนะคะ
มันเสียวนะ
อันตรายมากๆเลยน่ากลัวจริงๆค่ะ
โอ้ยอะ